เอาตรงๆนะฮะ
กลางครับ เคียวงั้นนะ ครับระแล้วก็
line up สิงคโปร์ในวันนี้ไม่รู้จักใครเลยครับที่ลงตัวจริง
ทางครับแนวรุก นะฟาริสวาอานะครับเซนเตอร์แบ็กทาง
บ่งบอกได้ว่าความรู้ในฟุตบอลอาเซียนแทบจะน้อยมากๆนะครับ
เซลังงอนะก็ดินนะครับเป็นตัวหลักเลยนะผู้สาประตูเป็นปฏิวัติคำใหม่สุพนันท์สลิงคารพรหมสุภะ
แต่ว่าทีมไทยเนี่ย มีหลายตำแหน่งที่ก็ปรับเปลี่ยนมาและชอบนะฮะอย่างเช่นกองกลางเนี่ยให้เวเดเชอร์มาเล่นก็ชอบ
พรรษาเหมวิบูลย์ครับแล้วก็ทิตาธรอักษรศรีนะครับ ที่กลางก็มีพันครับธีรดลฉ่ำรัศมีวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ทิกุสตาฟสันแล้วก็อนันต์ยศซ้ายขวาก็เป็น
พาทริกเล่นหน้าเป้าก็ชอบนะฮะสุพนัทนี่ไม่ต้องบอกอยู่แล้วว่าน้องแบงค์นี่ตัวจริงอยู่แล้วนะแต่ว่าโฟแบร์นี่เดี๋ยวรอนะครับว่านัดนี้เขาจะเล่นได้ดีขึ้นหรือเปล่าพิสูจน์ตัวเองได้มากขึ้นหรือเปล่านะครับรอดูทิตาธรด้วยครับแต่เขาเล่นได้ดีขึ้น
สุพนัทนะครับก็มีเปลี่ยนหลายตำแหน่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมวัฒนันบุรีรัตน์นะครับศฤงคารพรหมสุภะ บาเรนครับแล้วก็ครับ
สามารถก้าวขึ้นมาแทนพี่อุ้มได้ผมก็อยากให้เขาเป็นได้นะ
ต้อง VAR นะครับเห็นแน่นอนครับ
ข้อดีของ React บอลไทยน่าจะมีอยู่อย่างคือเวลาเราเฮ
ไม่ว่าจะเป็น สีที่ฟอร์มดีในที่นะครับ อีก2ในเกมกับติมอร์นะฮะบาเรน
มันจะเป็นการเฮแบบภาคภูมิใจ เพราะว่ามันคือทีมชาติเราครับถ้าไทยชนะไทยยิงได้ไทยเล่นดี
ของ สุภโอกุระครับ เดี๋ยววันนี้ได้รู้ครับ
มันจะดีใจแบบคูณ 2 เข้าไปอีกครับยิ่งกว่าเราดูสโมสรที่เราชอบสำหรับผมนะ
ปีที่แล้วคือใคร ญี่ปุ่นกับนะครับวันนี้เจอกันครับ
นัดนี้ผมคาดหวัง
อย่างใดต่อเนื่องครับ
2 แนวแล้วกัน
นาทีนะครับ
แนวแรกคือชนะสกอร์ขาดอย่างน้อย 2 ลูกนะครับกับแนวที่ 2 ชนะลูกเดียวได้แต่ขอให้เล่นดีเล่นแล้วสนุกแล้วกัน
ผู้ที่นำ ติมอร์นำก่อนด้วยนะครับ
เล่นดีไม่จำเป็นว่าจะต้องเล่นเกมรุกนะ ถ้าตั้งใจจะมาเน้นผลการแข่งขันเล่นเกมรับก็ขอให้รับแบบเล่นเกมรับดีอ่ะมั่นใจได้เชื่อใจได้อะไรอย่างนี้ผมมี
ย้อนกลับไปเลยครับที่อิสวานมา อิสในไทยลีก เก่าครับเล่นอยู่
2 แนวให้นะครับผมสำหรับทีมชาติไทยในวันนี้ถ้าคุณทำได้เอาใจผมไป
ครบตั้งแต่ปีหนึ่ง ตายเลยครับกลับมาบอลอยู่ที่ปฏิวัติแล้วครับช่วง5 นาทีแรก
พีระดลเหมือนจะเป็นคนคอยวิ่งเข้าไปบีบสูงอะ
ยัง จับจังหวะจูนกันไม่ติดครับฝั่งของทีมชาติไทยขวาสุพนันได้บอลสุพนัน
โอ้ยระวังเขาบีบ
ขวามาครับเห็นสุพนัทเหมือนตาได้บอลครับจังหวะแรก
อุ้ยสวย
แล้วนี่จังหวะสั้นๆสวยเลยครับสุพนัทสุดเส้นแล้วลอดมา
ถึงด้วย
ไม่ถึงเก็บตกได้แล้วขวาลูกนี้หักมาให้วีระเทพมองโอ้ย
โอ้โหกลางโล่ง ยิง เฮ้ย
แม่น้ำหนักมันเบาไปหน่อยครับ
ยิงเบาไปแต่ว่าอย่างน้อยเข้ากรอบก็ยังดี
ซ้ายเนี่ย
ถือว่าได้ยิงแล้ว
ซัดเต็มข้อครับโอ้โหลูกติดไฟเลยครับซ้ายมาครับ
ครั้งแรก สวย
อนันต์ จี้แล้วสุดเส้นซ้ายเปิดลูกนี้มาโอ้โหเข้ามือครับอิชวานมาวูด
อันนั้นทำอะไรได้ไหม โม
แล้วเล่นเร็วเลยครับ
เฮ้ยระวังระวังโอ้โหเขาได้บอลด้วย
เปิดเกมยาวโอ้โหเกี่ยวสวยครับเกี่ยวสวยแล้วได้ยิงเรียบร้อยโอ้
อุ้ยแล้วยิงเลยโอ้เข้าเลย What the fuck
1-0 ครับเจ้าบ้าน ออกนำไปก่อนครับ
โอ้โห
จากผู้เล่นหมายเลข20ครับชาวาอานัวครับโอ้โหนี่
คือไม่คิดว่าจะจับบอล
รุนแรงมากครับ 2จังหวะเท่านั้นเองครับเริ่มจากผู้รักษาประตูครับต้องชม
แล้วจะยิงเข้าไปเลยอ่ะ
ทางมูฮัมหมัดมามูดนะครับทิ้ง
นึกว่าจะต้องแต่งเยอะกว่านี้อ่ะ
ยาวมาแล้วเขาก็รีบยิงครับ
แล้วมัน 2-1 ด้วยอ่ะ
โอ้ยิงเสียบมุมเลยครับเอาครับสิงคโปร์ขึ้นนำ 1-0 แล้วครับ
โอ้โหไม่คิดว่า
ดูฮะกระหึ่มเลยครับ
กองหน้ามันจะยิงได้
คือถ้าเขาไม่รีบตามมาสกัดแน่นอนนะครับอะไรขึ้นกับ
ขนาดนี้เลยอ่ะ ลูกไม่ได้แรงมากแต่ว่า
จังหวะของเสลิงคานตรงนั้นนะครับ
ค่อนข้างจะเข้ามุมอยู่โอ้ยแล้วเปิดสวยด้วยจับบอลจังหวะเดียวแล้วยิงเลย
แต่ต้องชม ในเขตไม่ผู้เล่นเราไม่กะจังหวะมันตกพลาดแต่ต้องชมยิงดีครับยิงดีครับชาวาดัว
โอ้โห ตัวใกล้เข้าประกบห่างไปหน่อยอ่ะมันไม่ได้ใกล้ตัวกว่านี้งานยากแล้ว
เนี่ย เลย คือก็เป็นนั้นติมอร์เลสเตนะครับ มานัวครับ
งานยากแล้วไทย
แล้วครับขึ้นนำ 1-0 แล้วลูกจริงๆชออานัวเนี่ย
สิงคโปร์เขานำในบ้านด้วยจะยิงประตูในบ้านเขาน่าจะยากแน่นอน ก็เดี๋ยวดูการแก้เกมของอิชิอินะครับ
ก็คือ คู่เซนเตอร์เรา
ได้วัดไปเลยแมตช์นี้
แต่ยิงขนาดนี้ต้องยอม
ไม่คิดจริงๆว่าจะเสียประตู ไม่คิดจริงๆว่ากองหน้าสิงคโปร์เขาจะยิงได้ดีขนาดนี้
โดนตั้งแต่ 10 นาทีแรกอย่างคือไทยต้องเร่งครับ ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับ
มาลูกนี้เล่นจังหวะสั้นๆได้สวยแต่ไทยตัดกลับมาได้ตกกลางสนามกลับไปเป็นของสิงคโปร์อีกแล้วแล้วขวามีเกรนกลับมาเป็นบอลของสิงคโปร์ครับ
เอาไม่ได้ โอ้โหเล่นกลางดีว่ะ กลางไทยยังสู้สิงคโปร์ไม่ได้นะ สิงคโปร์ก็ต่อบอลได้ดีกว่าเขาเล่นช่องสั้นๆช่องแคบๆได้ดีอ่ะ
อิฟานาจีฟเกรนเควแล้วฝากเพื่อนโอ้โหมีบอลสั้นๆกลายเป็นมั่นใจเลยครับเปิดลูกนี้มาคุณครับ
โอ้ยเราเปิดไป โอ้โห ทำไมมันเล่นดีอย่างงี้วะเนี่ย
เตะเคลียร์ที่กันติดไหมไวเดอร์เชอร์ให้มาที่สุพนัทเหมือน
ได้ไหม สวย สุพนัท โอ้ย ไม่เบาไปหน่อยว่ะ ต่อ
สนามมันยาวนิดหนึ่งครับ
ยังได้อยู่เร็วๆดิ
โอ้โห
เกือบได้ประตูตีเสมอครับไทยครับจังหวะแตะก่อนหน้านี้ผ่านประตูไปแล้วนะครับ
ไทยขยับครับ
กลางมันเล่นง่ายไปปะวะโอ้โหแม่งพลิกอีกแล้ว
แล้วแทงให้จังหวะนี้โอ้โหเสียหลักไปแล้วจะกลับมาได้เกรนเคว
ประคองไว้ ประคองไว้
ข้างในมี2
เล่นดีว่ะทำไมสิงคโปร์เล่นดีขนาดนี้วะเนี่ย
บุกหนักต่อเนื่องเลยครับโอ้ฟาริสรัมลี่นี่ที่แทนนั้นมันช่วยซะเยอะนะแต่ว่ามัน
ต้องแก้ทีมไทยต้องแก้สักอย่าง
สิงคโปร์นี่
เขาพลิกง่ายอ่ะ
แล้วนั่นแหละครับไปเล่นหลายจังหวะโดนตัดได้ไทยก็ยิงสวนไม่ได้ครับ
แต่ไทยก็ยังไม่ได้บอล เอาบอลให้ได้นะเว้ย อย่าปล่อยบอลตก
เนี่ยฮะเก็บตกได้จังหวะ 2นี่บอลของสิงคโปร์นี่เก็บได้ดีกว่านะครับ
โอ้โห ใช่ เขาเก็บบอลตกได้ดีกว่าเรา
ก็เอาบอลอย่างลัมลี่ให้เร็วจากจังหวะนี้ครับจับ
ไวกว่าเราอีก ตอนนี้เรียวไทม์สิงคโปร์
ธิตาธร
9 แต้มนะครับ ขึ้นที่ 1 ของตารางโอ้
ตอนนี้เรียวไทม์ครับ
ไทยอยู่ที่ 2 6 แต้ม
เป็น
ก็จะไม่ชัวร์แล้วว่าจะเข้ารอบหรือเปล่า
สิงคโปร์นะครับขึ้นไปเป็น
นัดหน้าก็ต้องไปวัดกับกัมพูชา
แต่ไทย
เฮ้ย
ยังได้อยู่ครับ
เหมือนเล่นไม่เข้าใจกันว่ะ
ไวเดอร์เชอร์
ไทยเป็นอะไร
เล่นกับวีรเทพแล้วชาชาฮิรานไม่มีใครเข้าเลยครับมีพื้นที่
ทำไมกลางมันให้สิงคโปร์เล่นง่ายขนาดนั้นวะน่ะ
ซ้ายพายออกไป ฟาริสรามลี่ มีไรฮานวิ่งทำทางรามลี่
เอ้ย มันยิงเอ้ย
อะไรครับเนี่ ย
What the fuck
แต่ละลูกครับ เหลือจะเชื่อครับหัวจะปวดครับ
โอ้โอกาส2ที2 ประตูครับ
อยู่ดีก็เลี้ยงไปยิงอย่างนั้นเลยนะ
ตอนนี้เป็นตัวริมเส้นทางซ้ายครับฟอริสลัมลี่โอกาสเขาไม่เยอะแต่เขาเฉียบขาดกว่าหมดสิทธิ์ครับปฏิวัติ 2-0 เลยครับสิงคโปร์
คือชมนะครับว่าลูกยิงเขายิงสวยอะแต่ว่าตกก็ต้องโทษเราหรือเปล่าที่เราไม่ไปบีบไล่บอลเขาเลยอะ
โอ้เหลือเชื่อครับเขาบุกมาน้อยมากครับโดนแล้วพับสนามบุกครับ แล้วดู
ปล่อยให้เขายิงง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงอะ
ฟาริสที่ทำประตูได้ในเกมชนะกัมพูชา 2-1 ครับผู้เกมเราพับสนามใส่สิงคโปร์แต่ว่าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยสิงคโปร์เขาลงโทษเราได้ครับเดียตัดเข้าขวาแล้วระยะประมาณ
อันนี้ไม่โอเคเลยครับ เนี่ย
25 หลา
มันไม่ได้มีใครไปเข้าบอล
ยิงดีครับ โอ้สองลูกนี่ของสิงคโปร์ต้องชมว่าเขายิงดี
ให้เขาแบบ ยิงลำบากกว่านี้ อันนี้มันแบบแค่ประคองไว้อะ มีพื้นที่ห่างประมาณเมตรกว่าๆด้วยซ้ำอะ
การจบสกอร์นี่ต้องชม แต่ถ้ายก
แต่ยิงสวยจริง อันนี้ต้องชมครับเรื่องลูกยิงอะ
ฟาริสรามลี่
คือกลางเราปล่อยเขาเล่นเยอะเกินไปครับ
ก็ได้จบอะไรครับ
ใช่ครับกลางเราปล่อยให้เขาเล่นง่ายไป
แต่นี่
แล้วก็เยอะไป โหช็อกมาก 2-0
แล้วตัดได้อีกแล้วครับสิงคโปร์
โอ้ยจะโดน3เลยเหรอ
จะเล่นเร็วเบียดออกซ้ายมาอานันต์ครับ
ไทยกลางสู้ไม่ได้จริงๆเหรอคือถ้าเราแพ้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไม่สมควรจะแพ้ไม่สมควรนี่ไม่ได้หมายความว่าเราเล่นดีอะไรนะ
เล่นจังหวะเดียวใช้ความแข็งแกร่ง ได้อยู่ครับสุพนั
แต่ว่ามาตรฐานเราไม่ควรจะต้องแพ้ครับ
นรับก้าวแล้วเปิดลูกนี้มาฟอร์แบร์อนันต์ยอดสังวานโอ้โ
เฮ้ย อันนั้นโอ้โห
เขายิงขึ้นไม่ถึงแล้วครับ
กลายเป็นอย่างนั้นไปครับคืออิชิอิพาทีมเจอกับทีมที่เก่งกว่ากับเล่นได้สูสีแต่พอเจอกับทีมที่เราน่าจะต้องชนะเขาอะแต่กลับกลายเป็นว่า
โอ้ครับโอกาสครับทีมชาติไทย พยายามปิดให้เข้าเสาสองครับ เปิดดักใช้ได้ครับสุพนัน
เล่นไม่ได้ซะอย่างนั้นเป็นเรื่องที่แปลกครับแล้วสิงคโปร์เขาเล่นดีมากด้วยวันนี้ไทยยังจังหวะต่อบอล
แต่ว่าไงครับ
นิดเดียวนะ
แบบเข้าใจกันนะแทบจะไม่มีเลยในเกมนี้
เขาตรงกรอบส่งอ้าว
มีเวลา
โอ้โหมาอีกแล้วโอ้โห
ที่ได้เปิดอีกแล้วหรือเปล่าซ้ายของเกรนเควยิงฉลับเปิดมันไปได้ทุก
มาได้ยังไงหลุดอีกแล้ว เฮ้ย ปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ครับ จะให้มันแบบ
อนันต์
เลี้ยงมาอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
นาจีบ
กลางก็
อิหร่านครับ
กูนึกว่าดูเกาหลีไอสัตว์เล่นโคตรดีเลยโอ้โหดูดิ
รอได้ เดียวมาให้มาที่เกรนเควสุดเส้นสุดเส้นเกรนเควต้องเข้าซ้ายครับออกมาที่ไลฮานสจวต
สิงคโปร์หรือเกาหลี โอ้โห หรือไม่ก็คือไทยแม่งกากกันแหละ
กะเป็นประจำตำแหน่งนะครับ
เขาคือสิงคโปร์นี่แหละตัวไทยเรากากเขาพัฒนาขึ้นมาไง
สุพนันแกอาจจะคิดว่า
วันนี้เห็นทีม
แต่เราเนี่ยไม่พัฒนาตัวเรา
อีกแล้ว
ยิงมาที่ 400,000 คน
ครึ่งหลัง 3-0 ได้ไหมครับยังมีหวังอยู่เสีย
แรกแล้วครับ
ทุ่มของสิงคโปร์ครับมาก็ยัง
ได้ 2 ลูกเนี่ยแต่เราก็พลิกกลับมาได้เหมือนกันอ่ะ
เล่นต่อได้
เกม
ขอ 2-1 ก่อน5นาทีเนี่ยแต่มันไม่มีแววว่าจะทำประตูได้เนี่ยแหละครับ
ท้ายแล้วครับ
ประเด็นปัญหามันอยู่ตรงนี้
วันนี้นี่ มีผลย้ำด้วยครับ
กลายเป็นแบบทำในเกมลุกไม่ได้เนี่ย
ถ้าโดน 2-0 เนี่ย
มันก็ถือว่าเป็นปัญหานะว่าถ้าจะต้องหวังแต่ตัวรุกที่ดังๆเก่งๆแต่
และซ้ายลูกนี้
เดี๋ยวดูว่าจะ
นักเตะ สำรองแบบนี้
ขยับเปลี่ยนแปลงของผู้เล่นหรือวิธีรูปแบบการเล่นหรือ
ยังทำประตูไม่ได้อะ มันก็แทบจะหมดหวังเหมือนกันนะทีมชาติไทยเนี่ยนึกว่าเกาหลีใต้
ศาสนาอิชิ
สิงคโปร์เล่นความหวังที่จะเห็นทีมไทยเล่นแบบตามผลที่หวังไว้น่าจะยากมากๆแล้ว
ในมุมของสิงคโปร์ครับ ที่ ให้สัญญาณแล้วครับ
เพราะไทยก็เล่นไม่ดีด้วยอ่ะดังนั้นเป้าหมายหนึ่งก็คือ
พรรษาครับ
เปลี่ยนผ่านบอลที่เสาแรก
ต้องชนะสกอร์มากกว่าหรือว่าอย่างน้อย2ลูกขึ้นไปนี่ก็ยากมากๆต้องยิง4ลูกอ่ะ
เกือบถึง ข้างหลังนี่เป็น
ไม่คิดว่าไทยจะทำได้ครับ
เกรนเควแล้วก็
ลำพังแค่เสมอ 2-2 ได้ก็เก่งแล้วตอนนี้
ชาวาวานัวนะครับที่หม่งได้ที่เสาแรกเมื่อสักครู่นี้
ไทยอ่ะเฮ้ยเราจะโดนเขาไล่
นั่นแหละครับขนลุกอีกแล้วครับ โอ้ยตายแล้วโอ้โหนี่พักครึ่งควรนั่งคุยไลน์กันครับแล้วเปิดลูกนี้หลังลายมาของสุพนัทถึงไหม
ไป โอ้ย ไม่ถึงเหรอ
สุพนัทตอกส้นมาให้กับพาตริก
ยิง
มาแล้วครับ
เอาเว้ย
มาแล้วครับประตูจากโดยพาทริกกุสตัฟสันครับนาทีที่ 48ครับโอ้โห
อย่างน้อย 2-1 เอาประตู ตีไข่แตกมาก่อน
เอาครับเช็คกระหึ่มครับท้ายครึ่งแรกครับไทยไล่มาเป็น 1-2 ครับโอ้โหโดนแน่หลังขาสั่นแน่นอน
โอ้โห อย่างน้อยก็ยิงได้อย่างน้อยก็หาช่องในการทำประตูได้เหรอวะ
ดูจากจังหวะที่เราเกือบพลาดครับในเกมรับครับคือเลือกที่จะไม่เล่นเองครับสุพนัทแล้วไหลย้อนกลับมาอนันต์
สุพนัทวิ่งไปเอาบอลตอกส้นมาให้อนันต์และ
ระยะประมาณจุดโทษครับโอ้โหเขาพยายามปัดแล้วนะครับมามูด
พาทริก
เอาครับกลับมาได้แล้วครับเหมือนยิงย้อนทางครับ
อย่างน้อย 2-1 ไว้ก่อน
ก็ทันไป
แล้วครึ่งหลังไปแก้เกมอย่างแย่ก็คือตีเสมอให้ได้
ตรงเลยเนี่ยซ้ายมา
2-2 เลย
2-2 เลยก็ไม่ว่าครับ
2-2 เลยโอ้โห
2-2 เลยก็ไม่ว่าทิ้งมาไทยจะเอาอีกไหม
ลึกไปหน่อย เอาขออีกลูกนึง
ยังมีเวลาอยู่นะครับผู้ตัดสินยังให้เล่นนะครับ
รีบเล่นดิ
ซ้ายเปลี่ยน
สวย
มาเอาแล้วครับธิดาธรจะอ้อมหลัง
เอา
เป่าจบ
กรรมการ
กรรมการแม่ง
จาน
อาจารย์ครับ
ครับถ้าจานเป่าตอนนี้จานเป่าตั้งแต่เมื่อกี้สิครับ
อาจารย์เป่าเอา
มึงเป่าตั้งแต่รอบตะกี้ตอนอยู่กลางสนามนี่ก็ดี
โอ้อาจารย์
ถ้าจานเป่าตั้งแต่เมื่อกี้เลยยังมีหวังครับดูนะครับจากมุสตัฟนะครับ
อยู่ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยิงประตูไล่มาละ 2-1 เดี๋ยวครึ่งหลังว่ากันโอเคถ้าสำหรับผมนะครับความรู้สึกที่ได้ดูครึ่งแรกไม่ค่อยพอใจกับการเล่นของทีมชาติไทยเราโดยเฉพาะแดนกลางอ่ะเราต่อบอลครองบอลได้ไม่ดีเท่าสิงคโปร์
ก็สอง ทาง
สิงคโปร์เขาครองบอลต่อบอลกันดีกว่าเรามากครับ โดยเฉพาะแดนกลางเนี่ยเปิดบอลจากแนวหลังจากผู้รักษาประตูขึ้นหน้าเขาก็ทำได้ดีกว่าเรา แบบบอลถึงตัวกองหน้ามีคนรับบอลจากลูกเปิดได้หมดเลย และเขาก็ใช้โอกาสไม่เปลืองด้วย ได้ยิงเข้ากรอบ2ครั้งเนี่ยเข้า2ประตูเลย คืออันนี้อาจจะต้องชมเรื่องลูกยิงของเขาด้วยที่เขายิงได้ดี อันนี้ก็ต้องชื่นชมเพราะว่า2ลูกที่เขายิงได้คือยิงสวยทั้งนั้น แต่ถ้าเราบีบกลางให้เขาเล่นยากกว่านี้นิดนึงอ่ะผมว่าอย่างน้อยมันก็อาจจะไม่เสียสักประตูเลยก็ได้ เพราะว่า2ประตูที่เขาได้เนี่ยเขามีจังหวะในการเลือกมุมยิงอะไรเงี้ยได้มากกว่าดังนั้นผมบอกเลยว่าครึ่งหลังถ้าไทยจะกลับมาก็ต้องบีบถึงตัวสิงคโปร์ให้มากกว่านี้พละกำลังต้องมากกว่านี้ แล้วก็เรื่องทำเกมรุกเพราะว่าเราขาดอีกประตูเดียว อย่างน้อยถ้าจะไม่น่าเกลียดเกินไปก็ต้องตีเสมอให้ได้ แต่ว่าถ้าสำหรับแฟนบอลอย่างเราอ่ะมันต้องเอาชนะเพราะว่าระดับสิงคโปร์เราต้องชนะครับมาเสมอหรือแพ้แบบนี้ไม่ได้ ผมก็ต้องคาดหวังอย่างน้อยต้อง2ประตูที่ทีมชาติไทยครึ่งหลังจะต้องทำให้ได้ ก็ต้องไปปรับความเข้าใจในเกมรุกให้มากกว่านี้ ช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีแล้วว่าเรามีโอกาสยิงเขาได้นะ แต่แค่เรายังจูนกันไม่ติดเท่านั้นเอง แล้วก็แดนกลางกับแดนหลังต้องเข้าบอลให้เร็วกว่านี้ครับประชิดตัวนักเตะสิงคโปร์ไม่ให้มันเล่นง่ายๆอ่ะไม่งั้นมันมีจังหวะคิดแล้วก็ยิงแบบนั้นอ่ะมันง่ายไปอ่ะมันก็มีโอกาสที่มันจะยิงประตูสวยๆได้ เพราะว่ามันมีโอกาสช่องเบลเลอร์อะไรเป็นเมตรเนี่ยให้มันได้มีโอกาสเล็งมุมยิงอะไรเงี้ยครึ่งหลังต้องประมาณนี้สำหรับผมที่อยากให้แก้นะก็เดี๋ยวมาวัดกึ๋นอิชิอิแล้วกันว่าครึ่งหลังเขาจะแก้เกมมายังไงโอเคครับผมเดี๋ยวครึ่งหลัง
แน่นอนอันนี้
ปล่อยเป็นเสื้อขาดไปประมาณ
จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูบอลไปด้วยกัน
ครึ่งชั่วโมงได้
แล้วก็ลุ้นทีมชาติไทยให้เอาชนะสิงคโปร์ให้ได้
อย่างแรกเลยนี่คือต้องยังเป็นบอลของทีมชาติไทยครับวิ่งทำทางสวยเลยสุพนันเปิดลูกตีมายังเก็บตกได้ครับหน้ากรอบของโฟ
นะครับผม เฮ้ยสวย
แหวกเปิดลูกนี้
โอ้
เรียบร้อยครับ 2-2 ครับโอ้โห
สุดยอด
สุพนันเหมือนตาครับ
เอาครับกลับสู่เกมได้ครับโอ้ช่วงต้นครึ่งหลังครับ
สุดยอด
ประตูท้ายครึ่งแรกนี่สำคัญครับเอาครับสิงคโปร์โดนไทย
ตีเสมอได้แล้ว
ตีเสมอ 2-2 โอ้โหแล้วกลับสู่เกมครับเดี๋ยวต้องดูครับต้องเช็คก่อนว่า <coughs> สุพนัทลูกนี้นี่
เช็คก่อนว่าล้ำหน้าหรือเปล่า
เคลียร์ไม่ล้ำหน้านะครับโอ้สบายครับแรสจวตครับยืน
ไม่ล้ำไม่ล้ำ วิ่งออกมาจากแนวหลัง
เหม่อครับไม่ได้ขยับขึ้นมาครับแล้วดูจังหวะเทคโป่งโอ้โห
โอ้โหสุดยอด
และนี่เป็น2 แอสซิสต์ของอนันต์ยอดสังวานนะครับ อ่านแล้วครับ 2-2 ครับเอาเลยครับตอนนี้ช่องแชทสะเทือนครับฝากสุพนัทมีสุพนันไม่ให้สุพนัน
เปิดสวย มงสวยครับมีตัววิ่ง โอ้โหสวยให้สวยและ
มาแล้วสุพนันบุรีรัมย์มา
โอ้โหเกือบจังหวะนี้
เอ้ยพาทริกครับ
โอ้โห ทำสวยมาก
มาลูกสามไม่มาครับ
จังหวะนี้
ดูครับจังหวะให้สุพนัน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 โอ้โหแล้วยิง
จ่ายสวยมาก โอ้โห
ทีมกดดันทุกคนครับขอพาไปถึง 500,000 คนทำลาย
ติดกองหลังมันเท่านั้นแหละ ขอประตูเดียวขอประตูเดียว ใช่ผ่านครึ่งหลังมา 15นาทีรู้สึกว่าทีมไทยต่อบอลได้ดีขึ้น
รอครับบอก ยังอีกนิดนึงไม่ไหว
ตอนนี้
ครองเกมสิงคโปร์ได้มากขึ้นไม่รู้ว่าเพราะสิงคโปร์เขาเป็นรับมากขึ้นด้วยหรือเปล่าไทยเลยได้โอกาสบุกมากขึ้นอย่างเงี้ยครับแต่การต่อบอลดีขึ้นจริงๆนะพัฒนาขึ้น
เกมในครึ่งหลังได้นะฮะมันจะหนีด้วยครับไหม มาเป็นบอลของไทยสิครับสุพนัน
เฮ้ยสวย บอลนันพลิกสวยโอ้โหจ่ายถึงช่อง
ก็วิ่งทำทาง แล้วพีระดลฉ่ำรัศมีปาดกลับมาให้ใคร
เฮ้ย โอ้โห
โอ้
เสียดายว่ะทำอะไรอ่ะ
งานบวชโอ้โห
สุพนันบุรีรัตน์ออกเลยครับ
สุปนันเอามิเคลสันเว้ย
อนันต์ยอดสังวานครับ
คือมิเคลสันก็แทนสุพนันท์นะครับ
โบแบร์ออกเสกสรรเข้าแล้วก็
ครับ ครับฝั่งของ ครับ
กุตับสั้น
นี่ตัว super sub นะครับ
ออกแล้วก็เทียศักดิ์ลง
แทนพาทริกกุสตาฟสันใน
มีมิเคลสันลงมาด้วยครับเดี๋ยวเรามาหน้าลุ้นหน้าลองมากขึ้น
น่าจะภูมิใจ
ว่าไปแล้วตรงนี้แหละดูการวางเท้าก็รู้ครับมาแน่ครับ 3-2 คนไทยครับหน้าจอรอเอได้เลย
วีระเทพเปิดลูก
เปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 3-2 นี่ไง นี่ไง นี่ไงผมบอกแล้วผมเชียร์น้องผมอยู่แล้ว 1,200 เข็มบวช
โอ้ย
2,000 ษาโอ้โห
3-2 ครับ
ผมบอกแล้ว
นี่แหละครับ
เฮ้ย
เฮ้ยจะฟาวเหรอ
อาจารย์อย่าขัดความแม่นของผม
เฮ้ย
3-2 เฮ้ยลงติ๊กลงไหน
ไม่รู้ดีใจไว้ก่อนแต่มันก็ไม่มีอะไรนี่เป
ภาพช้าครับ
ิด
อุ้ยเราสกรีนเว้ยเราสกรีนโอ้ธีรศักดิ์ครับ
แต่เราไม่ได้ไปทำฟาวอะไรโกมันนี่
โอ้มีเสียงเหมือนเวีย
ไม่รู้อ่ะ 50-50แล้วกันแต่น้อยเราก็ทำประตูได้แล้ว
โอ้แต่จริงเขาวิ่งมาชนเรานะครับ
เขาวิ่งมาชนเราหรือเปล่า
เราประกบกับผู้เล่นของสิงคโปร์อยู่ครับธีรศักดิ์เผยพิมายครับ
เราไม่ได้แบบเข้าไปวิ่งชนโกขนาดนั้นน่ะแต่โกมันวิ่งออก
มันสามงครับ
โอ้รอยยิ้มของ
มาแล้วมันไม่เจอบอลแล้วเราแค่ไปยืนตรงนั้นเฉยๆ
เซครับ
จานจะช้า
โอ้โหแม่งช้าว่ะ
เกมไม่ได้แล้วครับ
แต่อย่างน้อย
คือตอนนี้เรารู้เปล่าแต่ว่าแกจดอะไรของแกครับผู้ตัดสิน
นำแล้ว 3-2 ถ้า
สับ
4-2
กรอบ
โอ้
คุณผ่านทีมชาติไทยหรือ
หรือยังไงฮะ
ฟาวล์นะครับนอกจาก
ว่าในวินาทีนับจากนี้ก็
ไม่ฟาวล์
ไม่รู้อะไรเลยครับตอนนี้ครับ
คือ อย่างน้อยเล่นดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างน้อยครึ่งหลังอ่ะ
ไม่รู้แกทำอะไร
ยาเลยอ่ะพี่รู้ได้ไง
แสดงว่าทีมชาติไทยอ่ะเล่นได้ดีขึ้นจริงๆผมก็อาจจะมีคะแนนพิเศษให้สำหรับทีมชาติไทยแล้วกันที่ทำให้ผมพอใจในวันนี้ได้
พี่รู้ได้ไงว่าที่การวางเท้าครับ ผม ถูกใช่ครับก็ไม่ขึ้นกราฟิกอะไร
จะเช็คหน้านะ โห
นี่ครับเช็ค
อะไรอ่ะ โอ้โห
นี่ครับ
ต้องดูที่ดุลยพินิจเลยครับว่า
เฮ้ยสกรีนโกแบบตั้งใจสกรีนแต่แรกอ่ะมันก็แค่ไปยืน
ขัดขวางการเล่นเพราะว่า
ชนเฉยๆอ่ะ
คือถ้ามีการปะทะผู้รักษาประตู
ผมไม่ให้ <laughs> ผมจะให้ประตูเพราะว่า
เวลาพิเศษแน่นอนครับดูแล้ว
ไม่ได้เป็นการสกรีนโก 100% โกก็รับไปครึ่งๆเพราะว่าออกมาไม่เจอบอลเองเพราะว่าเราอ่ะตั้งใจไปประกบตัวกองหลังมันไม่ได้ไปเข้าโกเลยลูก
สามแพ้
จานครับ
นี้ ทีมชาติไทยต้องให้ประตูครับ
อาจารย์
แต่ถ้าไม่ให้ก็ช่างแม่ง
จานครับจานก่อนครับ
ใช่
เดี๋ยวยิงใหม่ก็ได้
หรือไม่ก็ไม่ได้ครับโอ้โห
โคตรแย่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จะพูด ไม่เป็นไรครับยังมีเวลาครับเวลา
ห่วยถ้ากูโดนมั่งก็ให้กูบ้างแล้วกันไอสัตว์
แต่ยังมีเวลาเยอะนะครับ
การสั้นครับ
ปกป้องผู้รักษาประตูกูบ้างแล้วกัน
แต่ว่าดูเหมือน
ปกป้องก็ปกป้องให้จริง
ทุกคน
ไม่ใช่ปกป้องให้บางสถานการณ์
รวมใจครับกลับมาให้ได้ครับ
ครึ่งชั่วโมงได้ครับรอดูเลย
ในฐานะคนเป็นโกก็
เอาเลยครับตัดฟาวล์หนีไปเอาเลยครับบอล
ต้องการแบบนี้เหมือนกัน โอ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้
จังหวะนี้ของสุพนัทดีดให้เพื่อนแล้วยิง
สุพนัท สวยกลางเออหือ ยิงโอ้โห What the fuck
ควบคุมทิศทางไม่ได้ครับพีระดล
โอ้โห
โดนยิงแบบตัดโดนเฉือนใต้ลูกครับแต่ว่าบอลในเขตโทษคืนดีแล้วนะครับ
ทำสวยแล้ว ไอเดียดีแล้วแต่จบ
สมกึกสมกักกัน
ไม่ค่อยดีว่ะ เหมือนมันจะไม่ได้แต่ก็มันยังเหมือนมาได้
ดูสุนัขให้แล้วเขี่ยให้ เอาครับเปลี่ยนครับวรชิตครับตัวสำรอง
วรชิตจะช่วยอะไรได้ไหม
โอ้แต่ครึ่งหลังก็ดูเงียบไปเหมือนกันนะครับทางวิลเลียมวาเดเชอร์เพราะครึ่งแรกจะใส่ไปเยอะเหมือนกันนะครับ
สวนกลับไปวีรเทพช้าแล้วครับ
โอ้ยฟาวแล้ว เอาได้เหรอไปโตกลับโตกลับ
ยังได้แล้วบอลออกซ้ายไป
เอา
ผู้สิน
ได้เปรียบครับ
จาน
ห่วยแล้วไม่
ครับนี่ได้เปรียบครับ
กูเล่นเลยไอ้เหี้ย
เทพโร เล่นมาครับนิโก้ นิโคลัสมิเกลสันเปิดทะแยงเข้าไปแล้วไม่ได้มงครับเก็บตกตรงนี้ของ
เออ เฮ้ย
โอ้ยกมาไปแล้วเรียบร้อยครับ
เฮ้ยเปิดลงมาเฮ้ย ได้ไหม
ล้ำไหมโอ้โห มีธงครับ
โอ้ย
โอ้แต่จังหวะเหยียดดีมากครับ โอ้พีระดลครับแต่เดี๋ยวต้องเช็คครับ
โอ้
จานชัวร์เปล่า Are you sure
แต่มันเข้าไปแล้ว
อิสมือลั่นหรือเปล่าโอ้โหเฮ้ย
ไปเช็คเอา เฮ้ย
โอ้โหต้องเช็ค
เฮ้ยขา
ไม่มัน
ต้องเช็คครับตัวสุดท้ายด้านบนครับ
เอาแล้วครับ
จิดนึงไอสัตว์
เอาแล้วครับ เอาแล้ว
อาจารย์
เช็คก่อน
ครับคุณผู้ชม
เช็คก่อนไอสัตว์
เช็คอีกแล้วครับโอ้โหรอบที่ 7 ล้านกว่าครับวันนี้โอ้โ
เช็คก่อนไอสัตว์
โอ้โห
ห
เช็คไม่เช็คเลยไอเหี้ย
อย่านะเมื่อกี้เช็คนานนะครับเช็คหน่อยครับอาจารย์
โอ้
เดี๋ยวก่อนเอาแล้วครับ
หัวควยมาก
ครับโอ้โห
เอาแล้วครับเอาแล้วครับคุณผู้ชม
มึงเช็คก่อน เช็คก่อนไอสัตว์
ตัวสุดท้ายครับของ
นะครับโอ้โหครับ
ปังปังตาดูเดินไปดูนี่คอมโหไอควย
อาจารย์เคลียร์หูฟังดีๆเลยอิสโกโบโร
เนี่ยครับ
เช็คตีเส้น
โอ้จังหวะที่เปลี่ยน
มีจอนะเว้ยไปดูอีกรอบได้
อิซิสโก
เป็นแฟกตีมานี่คือถ้า onside คือเป็นประตูนะครับไม่จานนานขนาดนี้
ตื่นเต้น
EMS ยังถึงก่อนเลยมั้ง
นานแล้วไม่มีชาบช้าให้ดูด้วย
คือมันเอียงไปครับ
คือถามหาความเอียงวันนี้ก็พูดตรงๆฮะ
อีเหี้ย ให้กูลุ้นลุ้นแบบ
โอ้โหอย่าว่าแต่เอียงเลยฮะ
แทบจะล้มแล้วครับกดดันครับกดดันจาน
ลุ้นจริงๆอ่ะ ให้แฟนบอลลุ้นอ่ะ ให้แฟนบอลลุ้น
ขาผมสั่นหมดแล้วครับ
เพราะว่าภาพช้าก็ไม่ให้ดู
จับไปแล้วมั้งฮะ
ตื่นเต้นครับ
สัญญาณจากผู้ตัดสินเท่านั้นเองนะครับ
ลุ้นอย่างเดียว ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวครับ
สถานการณ์จะพลิก
ขอ3แต้มครับ
โอ้เคยคิดในใจว่า VAR ไทยนี่นานแล้วนะ
โอ้ นานเกินไปปะ เช็คเหี้ยอะไรนานขนาดนี้
ถ้า เอาจริงเนี่ยนี่แหละครับ VR checking possible goal ครับมีโอกาสของการเป็นไปได้ที่จะเป็นประตูครับ
เฮ้ย <laughs> ยัง possible เฉยๆยังไม่ go
ขายแล้วก็ทด
โอ้ยมันนานอะไรขนาดนี้
ลุ้นดีกว่าครับคุณผู้ชม
เช็คอะไรนานขนาดนี้
ระหว่าง VAR ผู้ตัดสินครับ
เอางี้ไหมจานกลับไปเช็คที่บ้านก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพากต่อก็ได้เอา
<laughs> นอนเดี๋ยว
อีกอันหนึ่งเอากับตันทีมมาเป่ายิงฉุบ
กูนอนรอก่อนเหี้ย4
เฮ้ย
นาทีแล้วปะเนี่ย
มาแล้วครับ โอ้แฟนผมเชื่อว่าแฟนที่ดูอยู่หน้าจอ
<laughs> คือจะทดครบ 10นาทีแล้วครับ
จนไม่ตื่นเต้น
ตอนนี้
ยังไม่เสร็จสักทีเนี่ย
แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
นานเกิน
มาแล้ว
เวียครับว่าไง
เป็น
โอ้
3-2 ครับทีมชาติไทยได้ประตูครับ3
โอ้โห
โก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  แซงได้ครับโอ้โห 3-2 ใช้เวลาเช็ค2
<laughs> สุดยอด
วันครึ่ง
แล้วทำประตูให้กับทีมชาติไทยครับพีรดล
<laughs> เช็คอย่างนาน
ฉ่ำรัศมี
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
แต่พีระดลก็สมควรได้นะเพราะว่าเขาทุ่มเทมากเลยครึ่งหลังอะ
โอ้โหสุดยอดครับเมื่อกี้เราเห็นภาพจากการตีเส้น
พยายามจะหาจังหวะยิงเอง
ใครพากต่อเลยครับไม่พากแล้วครับหมดแรง
วิ่งไล่บอลอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาได้ประตูก็
โอ้โหครับ แซงกลับมา
สมควรครับ
3-2 ครับ
สมควรที่จะได้
โอ้ถือว่าโชคดีครับที่ปีนี้มี VAR ครับโอ้โห
กัปตันทีม นี่วรชิต
โอ้ยเอาแล้วครับ
ส่งลงมาทำไม
โอ้โห
โอ้แต่ได้นะครับ 3-2 เอาครับ 3-2
คือวรชิตลงมาเป็นฮีโร่
จังหวะที่วรชิตเงยหน้ามานั่นแหละครับขาครับขาของวานฮุยเส้นครับ
นี่ assist สวย และก็โอ้โห
แล้วตัวบนด้วยครับตัวบน
กัปตันนิวสุดยอด
จากเส้นที่ตีขึ้นมาตัวบนนะครับเหลือจะเชื่อครับแซง
มันจะทดเพิ่มกี่นาทีเนี่ย
3-2 ครับ
ว่า10 นาทีเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก่อน
ไปชนะตอนไทย
มันจะมาอีกแล้ว
ยังไม่จบแป๊บนึง
เกมรับต้องกันให้ได้
ตอนนี้บอมแล้วครับแล้วโอ้โหแล้วกลับมาเป็นบอมสิงคโปร์ครับเปิดยาว
โอ้ยแม่งบอมอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันโอ้ยมันโอ้ย
แค่
เฮ้ย
โอ้ย
บังเออ
ไม่โดนครับโอ้โห คิดว่าไปแล้วครับ
เฮ้ยมันยิง
สายเปิดลูกนี้มา
นอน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 โอ้ต้องชมปฏิวัติ
ใจหายแวบเลยครับ
ต้องชมปฏิวัติปัดเลย
จังหวะสิงคโปร์เกือบด้วย
โอ้โห ดูโหดูดิมัน
ไม่เกี่ยวซีนอะไรแหละฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
โอ้ ยจะชิปข้าม
เมื่อกี้ขาอ่อนเลยครับ
ปฏิวัติปัดได้
โอ้โหดู
สุดยอด
ขาอ่อนเลยครับเมื่อกี้
โอ้โห
โดนปลายมือครับ
สุดยอดสุดยอด
ปลายมือครับโอ้นี่คะแนนแบบ real time ครับ 3 นัดเราชนะรวดนะครับ
ตอนนี้ไทย 9 แต้มครับ
ณตรงนี้แทบจะการันตีการเป็นทุ่มไกลมาโจนาธานขึ้นแล้วเกตหลอกของเคียวงะ
จะเข้ารอบทันที อุ้ยบอมมาแล้ว มง เฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ย
แล้วสมัครเคียวงะในกรอบเขตโทษเคลียร์มงแล้วเป็นโจนาธานมงกระโดดยิง
เตะไป มองให้ได้ มองอีก เฮ้ยมันจะยิงโอ้ย
โอ้โห ยิงออกเฮ้ย ยิงออกโอ้ยผู้ใหญ่ โทรตามรถโรงพยาบาลดีโอ้โหเขายิงสวนครับ
โห
เคียวงาครับบอลแล้วครับโอ้
โหย
โอ้ยนึกว่าเข้านึกว่าหายครับ
ดูครับขาอ่อน
นึกว่าเข้าแล้วระยะแม่งเข้าได้เลยอ่ะ
ต่อโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลครับไปแล้วครับผู้บรรยายครับตายสองยิงออกได้ไง
โห
เฮ้ยเช็ดเสาครับ
ไม่ใช่เคียวหงาครับขออภัยคือกล้องมาจับมาที่เคียวหงาครับขออภัยครับทุกคนครับ
ทุกคน
ก็ดูหน้าสุพนัทยังลุ้นนะครับ
โอ้โห
ยังอีกเหรอฮะอาจารย์
เอาได้บอลก่อน
มาครับ
ไป
นิโคลัสมาที่สุพนัทเหมือนตา
มีโตวิ่งแล้วน่ะ สวยปาดเข้ากลางไหม
สุพนัทเหมือนตาฝากให้ทุกคนกดซับแล้วสุพนัทปา
ปาดเข้ากลาง และยิงลุย
ตีไปเลยครับตีไปเลย
4-2
โอ้โห ตีไปแล้วครับ
ฝังไปเลยครับโอ้โห
สุดยอด
จบเรียบร้อยจะทดอีกครึ่งชั่วโมงก็ไม่มีปัญหาครับ
ทดเลยครับอยากทด4วันทดไปเลยครับเพราะนี่คือ 4-2 ครับทดไปเลยครับโอ้โ
เอาใจไป
โอ้โห
ห
ทีมชาติไทยวันนี้คุณเอาใจผมไปเลยเนี่ยเมื่อผมบอกว่าผลต่างประตูห่างกัน 2 ลูกคุณทำได้
4-2 เทเวศครับ จบครับ จบ งงครับอาจารย์ลาบ งงจากจรายตีซัมเมอร์โดน 4-2 โอ้โหสุพนัทงานเดียวครับพักดูจังหวะเปิดครับแล้ว
คุณเอาใจไปนัดนี้ แม่งโคตรสุด โอ้โห
โอ้เรา
นี่
โอ้ย
พิงดีกว่าแล้วซัดมุมแคบเลยครับ
แกนิ่งมาก
ปาดเข้ามาและยิงคมๆโอ้โห
นี่ครับธีรศักดิ์เผยพิมายครับ ยิงปิดฝาโลงไปเลยครับ4-2 ครับ
super sub ธีรศักดิ์ แล้วประเด็นคือ
พร้อมกับแอสซิสต์ของสุพนัท
Mindset สุพนัทได้โอกาสยิงก็คือปาดเข้าไปเลยไม่มีการมาเล่นตุกติกตรงมุมธงอะไรไม่มียิงเลย
โอ้บอกครับ
มันต้องอย่างนี้
ต่อขวาโล
ยอดนักเตะมันต้องอย่างนี้
จบครับ จาก 2-0 ครับเรากลับมาแซง 4-2 เหลือเชื่อครับ
ใช่ครับ 2-0 เป็น 4-2 หมดหวังสิงคโปร์
สุดยอดครับ สุด น้องรัก
นี่ตาลอยตัวเลยครับโอ้โหถามอะไรต่อไม่รู้
โอ้โหสวย
จบไหมครับ
เรื่องแล้ว
เอ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ3 คะแนน
เข้ารอบ
ของทีมชาติไทยแบบปาฏิหาริย์ครับ
ที่ 1 ด้วย
จาก 2-0 กลับมาเอาชนะ4-2 ครับ
สุดยอด
โอ้9คะแนนเต็มครับโอ้2ประตูของสิงคโปร์ครับ จากทางชาวาอานัวครับแล้วก็ฟาริสลัมลี่นำก่อน 2-0 ไทยได้4 ประตูรวดเลยครับแพทริกกุตตาฟสันสุพนัทเหมือนตา
สุดยอด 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 ไม่มีอะไรจะพูดได้
เพียดลฉับรัศมีและประตูปิดท้ายครับซุปเปอร์ซับของจริงครับธีรศักดิ์เผยพิมาย
นอกจากคำว่าสุดยอด สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดสุดยอด เอาใจครับทีมชาติไทยวันนี้เอาใจไปเลย เป็นเกมที่ไม่ได้เล่นดีทั้งเกมนะฮะ มาเพิ่งมาเล่นดีครึ่งหลัง แต่อย่างน้อยสิ่งที่ได้เต็มๆวันนี้คือความใจสู้ครับ การไม่ยอมแพ้ ใจไม่ฝ่อกลับมาจาก 2-0 เป็น 4-2 ได้อะและแถมยิงขาดด้วย ยิงห่างไป 2 ประตูด้วย สุดยอดครับ เอาใจไปเลย วันนี้ทีมชาติไทยพวกทุกคนเลยครับ ทั้งสตาฟโค้ชทั้งนักเตะ เอาใจไปเลยครับวันนี้ แฟนบอลอย่างผมวันนี้แฮปปี้มาก มีความสุขมากครับ คือดูจากรูปเกมตอนช่วงครึ่งแรกอ่ะ ผมยังไม่คิดเลยว่าทีมชาติไทยกลับมาครึ่งหลัง จะมาพลิกชนะยิง 4-2 แบบนี้ได้อ่ะ ผมคิดว่าเผลอๆแค่กลับมาตีเสมอได้แค่นี้ก็น่าจะดีแล้วอ่ะในแมตช์นี้ เพราะว่าเกมมันสูสีมากและแถมสิงคโปร์เล่นดีกว่าเราเยอะในช่วงครึ่งแรกเนี้ยครับ แต่พอมาครึ่งหลังกลายเป็นทีมชาติไทยเริ่มมาต่อบอลเข้าขากันได้มากขึ้น พยายามกล้าเล่นกล้าที่จะเปิดแลกเกมรุกมากขึ้น กล้าคิดกล้าทำมากขึ้นอ่ะ มันก็เลยส่งผลมาถึงเกมช่วงครึ่งหลังที่เราได้มีโอกาสบุกมากขึ้น แล้วก็ทำประตูได้ในที่สุด แม้ว่าจะมีเหตุดราม่าเห็นไหมครับ ควรจะได้ประตู 3-2 แล้ว แต่ก็โดน VAR ริบคืน แต่สุดท้ายเราก็กลับมาได้ใหม่จาก VAR เหมือนกัน เพราะเราทำเข้าไปอย่างขาวสะอาด จังหวะ 3-2 เหมือนจะโดน 3-3 แล้วที่สิงคโปร์มันยิงลูกนั้นออกไปนิดเดียว แล้วทีมชาติไทยก็กลับมาได้ประตู 4-2 เลยมาแสดงเห็นถึงความทั้งใจสู้ทั้งจะเอาอ่ะ ผมชอบตรงนี้แหละความจะเอาอ่ะ เพราะจังหวะนั้นจริงๆ ไทยจะดึงเกมช้าเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องไปทำเกมรุกอีกครั้งก็ได้ครองบอลไว้กับตัวเข้ามุมธงอย่างนี้ก็ได้ แต่นี่เลือกเปิดเข้ากลางเพื่อให้ธีรศักดิ์ยิงซึ่งมันก็มีโอกาสเสี่ยงใช่ไหมที่ธีรศักดิ์อาจจะยิงไม่เข้าหรือว่าโดนสิงคโปร์ตัดบอลเก็บบอลไปได้แล้วบุกต่ออย่างเงี้ย แต่สุพนัทก็กล้าที่จะเปิดบอลเข้าไปเพื่อทำเกมรุกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ประตูเลยธีรศักดิ์วิ่งเข้าชาร์จลูกนั้นเข้าประตูคมกริบสุดยอดแบบนี้เอาใจผมไปครับ เป้าหมายในวันนี้ผมก็คือต้องการให้ทีมชาติไทยยิงสิงคโปร์ห่างอย่างน้อยสัก 2 ประตู แล้ววันนี้คุณทำได้ครับ แถมเกมครึ่งหลังมีบางช่วงที่เล่นดีด้วยถูกใจผมอีกก็ต้องให้จริงๆครับ ความประทับใจในวันนี้เอาใจไปเลยครับผม วันนี้ทีมชาติไทยพวกคุณสุดยอดมากเนี่ยแฟนบอลที่ไปเชียร์กันก็ต้องชื่นชมพวกเขาจริงๆที่ตามไปเชียร์น่าจะเป็นแมตช์ที่ประทับใจครับแม้ว่าจะเจอสิงคโปร์ไม่ได้เจอทีมใหญ่ แต่การเล่นกลับมา comeback แบบนี้ผมว่าแฟนบอลอย่างเราก็ชื่นใจครับประทับใจในฟอร์มการเล่นจริงๆ เป็นแมตช์ที่ happy ครับผมได้ดูเสร็จผมยิ้มมีความสุขในคืนนี้นอนหลับฝันดีแน่นอน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เราจะทำได้ดีแค่ไหนจะไปถึงแชมป์เลยไหมเพราะว่าจะดูจากตัวผู้เล่นมันก็ก้ำกึ่งครับเพราะว่ามันมีผู้เล่นหน้าใหม่ หรือผู้เล่นเกรดสำรองทีมชาติเข้ามาก็เยอะประมาณหนึ่งเหมือนกัน ก็เป็นเวทีที่ทำให้เขาพิสูจน์ครับว่าถ้าเขาดีพอเดี๋ยวแชมป์ก็จะตกเป็นของพวกเขาเองแหละแล้วผมก็จะตาม support เขาไปเรื่อยๆครับแล้วก็ เป็นแมตช์ที่โคตรดีครับ และดีใจที่ได้มา react ในแมตช์นี้ครับ สุดยอดทีมชาติไทย ก็สำหรับวันนี้นะครับผมการ react ก็ขอจบก่อนเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชื่นชอบ react แบบผมแบบนี้นะครับผมก็สามารถกดไลค์ให้กำลังใจผมได้นะครับ ทางช่อง MYnameisMINT นี้ได้เลยนะครับผมกดติดตามกันได้ครับ เยอะๆเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา react ให้ทุกคนได้ดูกันแบบนี้นะครับเผื่อจะได้เห็นความรู้สึกแฟนบอลอีกคนนึงแล้วกันที่ดูบอลคนเดียวแบบผมอย่างนี้นะครับว่าผมรู้สึกยังไงที่ได้เห็นเกมแบบนี้นะครับผมซึ่งโห react ทีมชาติไทย ผมบอกเลยว่าโหประทับใจมากๆครับสุดยอดจริงๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับมา react ทีมชาติไทยอีกนะฮะ <laughs> สุดยอดครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ